ไว้ในช่วงท้ายๆแล้วกันคุณโอ้สะดวกก็เชิญครับครับกับขอบพระคูนเข้าใจเรื่องของ,ของขโอไทยมากน้อยแค่ไหนเชิญเลยครับเอาผมก็จะพูดเรื่องศีลของผมสิผมก็ ตั้งหัวข้อเ,เรื่องของสมุทรไทยเอาไว้อ่ะโอเคครับถ้าจะพูดเรื่องศียงเชิญเลยครับโอ,อจจเริญครับเชิญอาอย่างนั้นผมไม่พูดให้คนอื่นพูดก่อนอะเดี๋ยวผมฟังก่อนยินดีครับถ้าจะพูดเรื่องศสียเชิญเลยครับจะให้เวลาพอสังเกตเชิญเลยครับเชิญพระองค์ครับครับผมขอพูด ผมมีศีลสามข้อต่อไปเนี่ยเพราะว่าศีลห้ามเยอะศีลสิบศีลแปดศีลสอง้อยยี่ิบเจ็ดผมจะเอาศีลสามข้อศีลสามข้อผมก็ได้มาจากเพื่อนๆนในกลุ่มนะหรือว่าเมื่อก่อนผมก็ไปอบรมผมก็บอกหลายรอบแล้วผมไม่ได้เคยปวดเป็นพระผมเคยไปอบรมศึกษาวัดภูมมง คุณธรรมเชียงใหม่ผมเป็นสิทธิ์ของวัดอุโมงค์ของพุทธธรรมทั้งวัดอุโมงค์บอกให้ว่าถ้าญาติโยมมีศีลน่ะญาติโยมไปอยู่ที่ไหนก็สบายถ้าจะจีบผู้หญิงก็จีบคนที่มีศีลถ้าได้อย่างดังใจนะเพราะว่าศีลมีสามข้อใจใจ พระจะถ้าขยึดได้ศีนสามขอนะควบคุมหมดเพราะว่ายกนี้คนไม่มีศีนไม่มีระามกันแต่คนจะมีสินทมอะดูยากแต่พระเนี่ยดูง่ายดูแค่ผ้าเหลืองแค่หัวล้นก็มีศีนละคนธรรมดาเนี่ย ดูยากคนไหนมีศินไม่มีศินเราต้องไปเสวนาด้วยว่าผู้นั้นน่ะพูดแบบไหนกรหรือเปล่าอายุมากหรือเปล่าถ้าอายุมากแล้วก็อภัยให้ถ้าคิดโกรธเราก็พูดน้อยหนะ่อยเนาะผมจะสรุปเรื่องศินเพราะว่ามีเยอะแยะถ้าผมมีโอกาสผมก็จะพูดต่ออีกผมขอพูดกายใจวาจาศิน สามข้อครับสาธุกสีนสามข้อก็คือเรื่องของพูดเรื่องของกายวาจา,าแล้วก็ใจเนาะอธิดาอธิบายต่อนะครับว่าสีนสามข้อที่ว่ากายวาจาใจเนี่ยเป็นเป็นสีนที่อยู่ตรงไหนยังไงเอาถ้าผม ัมนทิบาบทั้งวันเลยนเนี่ยไม่มีใครพูดเลยนะครับเอาสักสองนาทีจะให้ผมอธิบายสามข้อเหรอครับอ่สองนาทีครับว่าศีลศีลห้าข้อที่ศีลสามข้อเนี่ยเรื่องของกายวาจาใจเนี่ยอยู่ในศีลลักษณะแบบไหนก็ควบคุมไปหมดอะครับเพราะว่าหมายถึงกายนะผมเอากายก่อนกายเนี่ยสุขภาพต้องแข็งแรงต้องมีเวลา กายนะจะทำอะไรถ้าร่างกายไม่แข็งแรงนอนติดเตียงอะ่ะจะมาพูดจะไปวิ่งแข่งเขาไม่ได้นะโอ้เนี่ยพราชอบพูดธรรมะด้วยหัวเราะด้วยเพราะว่ามีจิตใจแจ่มใสกายกเนาะแต่โอ้จะพูดลวดระวับกายใจใจก็มีหมายถึงว่าทำตัวให้เหมือนพระพุทธเจ้าอะ่ะรับฟังได้หมดมีสติปัญญาเหมือนที่ผมพูดตอนที่แล้วว่าต้องมีพมวิหารสีเนาะ กายใจวาจาก็ดูคนดีที่วาจาเมื่อปราศัยไม่หยาหยบคายย่อหยวนให้มโหอไม่สามเหาเก่าช่วยเทวคุยวไม่ขี้โออวดฉลาดให้บาดตากายใจวาจาก็มีแค่นี้นสาธุขอบคุณครับถ้าผมจะสรุปตัแสดงว่าถ้าคุณโอจะรักษาศีลแสดงว่าวต้องมีความพร้อมในเรื่องของกายอ่า สงบวา,าระพร้อมเรื่องสงบวาราสงบใจสรุปจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ,บ,บถ้าเราจะรักษาศีลให้บริสุทธิ์เราต้องมีความพร้อมกายวาจาใจ,ใจถ้าผมสรุปงนี้ถูกต้องใช่ไหมครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคุณโอรครับอาจารย์จมใจนะครับอาจารย์จมใจในะครับกลับเข้ามาเรื่องของสมุทรไทยมีความเข้าใจในเรื่องของสมุทรไทยต่ออย่างไงรยินเชิญได้นะครับอาจารย์จมใจครับ กานจำใจสะดวกสนทานาไหมครับถ้ายังไม่สะดวกผมเจอาจานย์อรุณครับอจาน์อารุณครับก็อาอยากจะเอาหัวข้อเดียวกัน,นเรื่องของสม,มุทรไทยครับอาจารอรุณส,สะดวกครับ,รบสม,มุทรไทยก็คือเอด็ดเอด็ดที่ทําให้เกิดทุกข์ท่านคู่ชาติก็เกิดมาเบื้องต้นแล้วนะครับประวัฒนาลวิทัาาสตรการพนานะครับแต่ทีนี้เราจะทํายังไงนะครับ ที่จะละเอดของทุกนี้ได้นะครับละเอดของทุกได้ก็ต้องละอะไรอ่ะละทนัานก็คือโลภโกรธหลงตาละสามตัวนี้ได้มันก็ไม่เกิดเช่นเราพูดคุยธรรมะกันพูดคุยกันไปพูดคุยกันมาโยงไปถึงนายกนายขอนายกถ้ามีสติ ตั้งจังมีมีสติแล้วก็มีอะไรนะมีขันติพอตั้งใจฟังไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราไม่มีขันติแล้วก็พูดตอบโต้ไปตอบโต้มามันก็กลายเป็นความโกรธความโกรธก็เป็นต่อไปก็ยึดมั่นถือมั่นในทีนี้ครับโกรธคนนั้นโกรธคนนี้โกรธคนนั้นออกโกรธไม่ออกเราต้องละความโกรธเอาใส่แกะดูความหลงหลงผิดหลงบางสิ่งบางอย่างที่ บอกว่าศีลศีลคนมีศีลก็คือต้องดูที่ผ้าเหลืองอย่างเดียวผ้าเหลืองอย่างเดียวมีศีลอย่างนี้ก็มันไม่ค่อยไม่ไม,ไม่ไม่ถูกต้องทีเดียวเราจะดูคนที่มีศีลน,นั้นเราจะต้องดูพฤติกรรมการกระทําต้องดูว่าเขามีคุณธรรมบารามีด้วยหรือเปล่าบางครั้งเราพูดจาดี สุภาพเรียบร้อยแต่งตัวดีแต่เราคิดหรือว่าเขามีสีลเราต้องดูการกระทำเขาด้วยนะครับโลภโลภเราโลภในทรัพย์สินเขาหรือเปล่าเราโลภอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับโลภในความรู้โลภอะไรต่างๆมันก็เป็นทําให้เราเกิดทําให้เราเกิดทำให้เรามีทุกข์ขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นเอดปัจจัยซึ่งมันโยงเกี่ยวกันในในในสามตัวนั่นแหละครับกรมตานเพราะว่าหานวิพากษ์วิามันก็โยงไปโยงมามันก็สุดท้ายมันก็เกิดทุกข์ทั้งนั้นแหละครับก็ประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับครับผมอาจารย์ุภากขอบคุณครับอาจารย์กุชชาก็อาจารย์จำใจก็แนะว่าให้ละตัญหาทั้งสามอย่างนะทั้งการมตัญหา เพราว่าตัณหาแล้วก็เพราะว่าตัณหาเด,เ,ดเดี๋ยวก็เดี๋ยวฝาก็เป็นการบ้านต่อนะครับสําหรับอาจารย์า,ารปู่ที่ปังอยู่ถ้าในส่วนที่เราปฏิบัติธรรมเพื่อแตกฐานในทางโสดาบันอย่างเดียวเนี่ยการละตัณหาทั้งสามอย่างเนี้ยถ้าละได้จะเกินกําลังของเราไหมเราจะพ้นโสดาบันไปไหมหรือสุดท้ายแต่โสดาบันเรายังอยู่ในตัณหาทั้งสามอย่างนี้ได้ ก็เ,เดี๋ยวฝากอาจารย์ปู่แล้วะก็ท่านที่ทุกอาจารย์ที่มีความรู้เพิ่มเติมนะครับก mm. ็ยรนยีเชิญท่านต่อไปนะครับท่านท่านในสะดวกท่านสวัสดีครับหรือมาสารวยหรืออาจารย์ชูชาติจะเสริมเติมได้เลยครับในหัวข้อสมุทรไทยฮนะ ถ้าลงพอเพลงสะดวกก็ลงพอเพลงเ,เปิดไมค์ไฟกระพริบได้เลยนะครับหรือผู้ฟังท่านใดเ,เมื่อฟังความเหตุกาท่านแล้วอยากจะทิ้งคำถามไว้ก็ยินดีครับอาจารย์ชูชาติสะดวกไหมครับอาจารย์ชูชาติ ขอฟังก่อนนะครับท่านสวัสดีครับคนนี้ยังไม่ได้สนทนากันยังไม่เคยได้สนทนากันเลยมีแนวทางการสนทนา,าหวัวข้อทำอการบรรลุโสดาบันไหมครับเรียนเสิญได้เลยครับเรามีเวลาสนทนากันในชว่วงพักเที่ยงเท่านั้นนะครับเพื่อนําความรู้ไปปฏิบัติเพื่อให้เราได้มีโอกาสบรรลุเป็นโสดาบันซึ่ง ก็ไม่ไกลเกินเอื้อมไม่ไกลเกินที่เราจะทําได้ครับผมเองอาจารย์กู้ชาติเองแล้วก็หลายหท่านก็ผงจะมีไม่เยอะท่านก็เคยปฏิญาณตนเอาไว้ว่ายังไงผมก็คงจะไม่ไปบรรลุอรหันต์แน่ครับเพราะว่ายังไม่ใช่เส้นทางแต่ผมก็มามองว่าการปฏิบัติตนเพื่อให้บรรลุชั้นสวดวันนี้สามารถกระทาได้จึงเป็นเหตุให้เรามาเรียนรู้ในแนวทางที่เราจะไปถึงชั้นนี้ หลวงพ่อเพลงสะดวกไหมครับหลวงพ่อเพลงหรือท่านยังมีกิจนิมนต์อยู่